เรามาตะลุยโจทย์กันดีกว่านะครับ ทบทวนก่อนนะครับว่า ในการคำนวณเรื่องนี้นะครับผมให้ค่า S เท่ากับกำลังปรากฏ คือกำลังที่เราใส่จริงกำลังที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ P คือกำลังไฟฟ้าจริง ก็คือที่เราจ่ายไปจริงๆอ่ะคือเท่าไหร่ ที่เราใช้จริงอ่ะคือเท่าไหร่แต่ถ้าเราจ่ายจริงก็คือใช้เป็นกำลังปรากฏ แล้วก็ค่า Q นะครับ Q คือกำลังไฟฟ้าเสมือน ก็คือที่สำหรับจ่ายให้ L กับ C สำหรับใช้งาน ซึ่งในความเป็นจริงเราต้องการให้ค่า Q น้อยๆเพื่อเราจะต้องลดค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นลงนะครับ จากโจทย์นะครับ โรงงานแห่งหนึ่งมีอุปกรณ์ไฟฟ้ารวมทั้งหมด 1,000 กิโลวัตต์แอมแปร์ต่อรวมทั้งหมดคือมันคือกำลังไฟฟ้าปรากฏนะครับ เพราะว่าเราอะติดตั้งตัวนี้แต่เราไม่รู้ว่าเราอะใช้จริงเท่าไหร่ แล้วเราแบ่งให้ L กับ C เท่าไหร่ โดยมีค่าตัวประกอบกำลังเท่ากับ 0.6 อันเนี้ย cos เซตา1เท่ากับ 0.6 หากต้องการปรับปรุงให้กับตัวประกอบกำลังเป็น 0.8 คือ cos เซตา2เท่ากับ 0.8 เพราะว่าจากสูตรตัวประกอบกำลังคือ cos เซตานั่นเอง หรือจริงๆก็คือค่า p ส่วนด้วยค่า s ตามหลักของพีทาโกรัสนะครับ ว่า cos ก็คือชิดฉาก ถ้า p เป็น 6 Q จะเป็น s จะเป็น 10 นะครับ แล้ว Q จะเป็น 4 นั่นเองตามหลักพีทาโกรัส ในทางเดียวกัน cos เซตา2เป็น 0.8 cos คือชิดฉาก ชิดก็คือ p เท่ากับ 8 Q s เท่ากับ 10 Q เท่ากับ 6 เทคนิคนี้ตามหลักพีทาโกรัสเลย ถ้างั้นเดี๋ยวเราถอนให้เป็นอย่างต่ำดีกว่า จะได้ว่าเอ๊ะเป็นแบบนี้นั่นเองเทคนิคก็คือเราเห็นว่า S มันเท่ากันเนาะ จริงๆอ่ะเราโจทย์เขาถามว่าอะไร โจทย์เขาถามว่าคำนวณหาค่าตัวเก็บประจุที่ใช้ ก็คือ นี่เลย ชุด capacitor ของระบบที่เราทำให้ลดการจ่ายให้กับ L กับ C ซึ่งเป็นส่วนที่ไม่จำเป็น ก็คือเราก็จะหาว่าเราจะหา Q 1แล้วก็ Q 2ครับผม ก็วิธีการหาก็คือ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ Q1 ลบ Q2 ก็คือค่าของ capacitor ที่เราใช้จริงนะครับ ว่าเราสามารถลดกำลังส่วนเกินได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้ามากก็ดีจะได้ประหยัดตังค์ในการใช้จ่ายไฟฟ้า วิธีการคำนวณ เราจะหาค่า Q1 เนาะ Q1 จะเท่ากับ เราได้ค่า S นะครับ S sin theta 1 S sin theta 1 ซึ่ง S คือ 1,000 คือข้ามฉากก็คือใช้ sin ไงครับ sin theta 1 ก็คือ sin โทษทีครับ sin theta 1 ก็คือข้ามฉากคือ4ส่วน5เท่ากับ 800 หน่วยคือกิโลวัตต์แอมแปร์ kVAR นะครับ คือตัวย่อ โทษทีครับ หน่วยเป็นกิโลวานะครับถ้าเป็นค่า Q ซึ่งกิโลวา มันย่อมาจากกิโลโวลต์แอม reactive ครับ แต่จริงๆแล้วเราต้องหาค่าของ P ตัวแรก P ตัวแรกนะครับ เพื่อเทียบกับ P ตัวที่ 2 เพราะกำลังใช้ได้จริงๆอ่ะมันต้องเท่ากัน แต่สิ่งที่มันไม่เท่ากันคือค่า Q ทำให้ค่า S นั้นมีค่าแตกต่างกันครับ เพราะฉะนั้นเรามาต่อครับผม เราจะหาค่า P นะครับ เท่ากับ S ชิดฉากนะครับ ก็คือ cos theta 1 เท่ากับ 1,000 คูณด้วย3ส่วน5เท่ากับ 600 กิโลวัตต์ครับ ซึ่งเราก็เอาค่า P อันแรกนะครับ กับ P อันที่ 2 มันเท่ากัน เพราะมันเป็นกำลังที่เราใช้ได้จริงๆนะครับ แต่ค่า Q ของเราอ่ะมันไม่เท่ากัน เพราะอันที่2อ่ะเราลดค่า Q ให้น้อยลง เพื่อที่จะประหยัดตังค์ในการจ่ายค่า S ที่มันน้อยลงนั่นเอง เพราะฉะนั้น cos theta 2นะครับ เราปรับปรุงให้เป็น 0.8 นั่นแปลว่าแต่เราต้องการหาค่า Q2 Q2 ก็คือ Q2 ส่วน P ครับผม Q2 ส่วน P ก็คือ sin เซตา2ส่วนด้วย cos เซตา2นั่นเอง เท่ากับ tan เซตา2จากสูตรนี้นะครับผม เราจะได้ว่า Q2 เท่ากับ P tan เซตา2เพราะว่าค่าของ Q หาได้จากข้ามฉาก แล้วก็ค่าของ P หาได้จากชิดฉาก เมื่อเอามาส่วนกันจะได้เป็น tan เมื่อเราได้สูตรนี้จะได้ว่า Q2 เท่ากับ P tan เซตา2แทนค่าเลยนะ แต่ค่า P1 เท่ากับ P2 นะครับ ก็นั่นแปลว่า P ตรงนี้ก็คือ 600 เช่นเดียวกัน คูณด้วย tan เซตา2คือ ข้ามคือ 3 นะครับ ชิดคือ 4 ก็คือ3ส่วน4เท่ากับ 450 กิโลวาซึ่งสิ่งที่เราต้องการคือเอา Q1 กับ Q2 มาลบกันจะได้ว่าค่าของตัวเก็บประจุที่ใช้มันได้เท่าไหร่ Q1 คือ 800 นะครับผม และก็ Q2 คือ 450 เพราะฉะนั้น Q ที่ใช้นะครับ คือ 800 ลบ 450 เท่ากับ 350 กิโลวา นี่คือค่าของตัวเก็บประจุที่ใช้เพื่อให้ลดกำลังส่วนเกินที่ไม่จำเป็นออกไปครับ และนี่คือตะลุยโจทย์ของการแก้ power factor ครับ